บ้านทาวน์โฮมมือสอง พร้อมอยู่ลงตัวได้ทุกไลฟ์สไตล์ หนึ่ง โครงการ The Next Townhome ย่านศรีราชา จังหวัดชลบุรี ทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้น พื้นที่หน้าบ้านกว้างกว่า สอง โครงการ The Colors Premium ย่านกาญจนาภิเษกราชพฤกษ์ พื้นที่เยอะ เลือกตกแต่งได้ตามใจ สาม โครงการบ้านพฤกษาทาวน์ ย่านเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด ทาวน์โฮมขนาดกำลังดี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำเป็นเจ้าของทาวน์โฮมมือสองพร้อมอยู่ได้แล้ววันนี้ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษเฉพาะที่ Jaymart